ขอความสุขความเจริญ จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้เป็นปัญหาของ พระที่ จังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะ ก็มีทั้งพระเก่าแล้วก็พระใหม่ เพราะนั้นพระใหม่นั้นก็บวช ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก็มีอยู่หลายวัด ท่านนั้นก็นัดมาประชุมกัน แล้วก็นิมนต์ให้ ไปบรรยาย ท่านก็ มีคำถามถามขึ้นมาเป็นอันมาก คิดว่าเป็นคำถามที่มีความหลากหลายแล้วก็ถามมาจากท้องถิ่นชนบท ที่ห่างไกล เป็นกลุ่มบุคคลอีก พวกหนึ่งก็คือพระสงฆ์ ที่มีพื้นฐานทางการศึกษาก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ก็มีความจริงใจเป็นการถามมาจากภาคสนาม ซึ่งน่าจะนำคำถามเหล่านั้นมาตอบ ออกอากาศไปด้วยเพื่อ ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สังเกต ว่าความสนใจของพระสงฆ์ ที่วันนั้นมาประชุมกันหลายจังหวัด แล้วก็ท่านที่บวชใหม่ ก็มาจากพื้นฐานที่แตกต่างกัน แต่ความสนใจของท่านเหล่านั้นก็ร่วมกัน เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วเราจะเห็นว่า มีความเป็นห่วงใยในด้านความมั่นคงของชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งท่านเหล่านั้นให้ความเคารพเทิดทูน จนสละเวลา ภารกิจการงานของตนเข้ามาบวช ถวายเป็นราชกุศล แล้วก็มีความสนใจตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจัง ได้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆ คำถามข้อแรก ท่านถามว่า ในกรณีที่พระสงฆ์มีเรื่องเกิดขึ้น ได้ขึ้นศาลพระหรือเปล่า ในการที่ไปสอบสวนในที่เกิดเหตุได้ให้พระไปสอบสวนร่วมด้วยหรือเปล่า ทางคณะสงฆ์ได้แต่งตั้งพระวินยาธิการ ก็วงเล็บไว้ด้วยบอกว่าตำรวจพระ เป็นผลเป็นผลดีต่อศาสนาหรือไม่ คือก่อนอื่นเราจะต้องมองว่าพระนั้นเป็นบุคคลสองสถานะ สถานะหนึ่งก็คือประชาชน เป็นราษฎรที่มีทะเบียนราษฎรอยู่ ที่กระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกับ ชาวบ้านทั่วไป ในฐานะของความเป็นราษฎรนั้นจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อกำหนดที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่มีการยกเว้น หากว่าจะมีการยกเว้นไว้ในเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องที่กฎหมายก็ยกเว้นไว้ให้ ซึ่งก็มีแต่บางสิ่งบางอย่าง แต่ก็มีเป็นอันมากที่ถูกริดรอนออกไป เพราะว่าอยู่ในเพศของนักบวช ตอนที่กฎหมายยกเว้นให้ที่จริงมันก็มีทั้งได้ทั้งเสีย ประการต่อไปคือในฐานะที่เป็นพระ จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของพระวินัย ในความเป็นพระนั่นเองก็มีกฎเกณฑ์หลักที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือเรื่องของพระธรรมวินัย กลุ่มที่สองก็คือจารีตที่สืบสานปฏิบัติสืบต่อกันมาโดยลำดับตั้งแต่อดีตกาล เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้าง ตามสายที่มีการสืบกันมา ประการที่สามนั้นคือ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์และกฎเกณฑ์คำสั่ง ที่สืบเนื่องมาจากพระราชบัญญัติคณะสงฆ์คือหมายความมาออกตามพระราชบัญญัติของคณะสงฆ์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเอาก็จริงก็มีเงื่อนไขที่จะต้องประพฤติปฏิบัติเป็นมาก และในทางโลกนั้นก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับชาวบ้านทั่วไป ที่ไม่ขัดแย้งกับสมณภาวะ เพราะอย่างในกรณีที่เกิดเกิดคดีขึ้น เราต้องมองว่าคดีนั้น มันผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินหรือเปล่า ถ้าผิดอาญาแผ่นดิน ก็เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินการ แต่ถ้าเรามองกันด้วยความเป็นธรรมนะฮะคือถ้าเรามองกันด้วยความเป็นธรรมว่าที่จริงพระนั้นก็คืออยู่ในศาสนาจักร แต่เทียบเคียงกับฝ่ายทหารแล้วค่อนข้างจะเห็นได้ชัด ว่าทหารนั้นเมื่อทหารไปมีความผิดทางคดีอาญาถูกกล่าวหาความผิดทางคดีอาญา โดยได้มีจับมาสืบสวนสอบสวนทหารฝ่ายพระธรรมนูญจะต้องเข้ามาร่วมด้วย และแม้แต่ตัดสินจำขังไปก็ต้องไปขังในคุกทหารหรือบางทีก็ขึ้นศาลทหารอย่างที่เราทราบกัน ประเด็นตรงนี้จึงกลายเป็นเป็นประเด็นที่น่าคิดว่าการกล่าวหาบางเรื่อง ตำรวจสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีอำนาจสึก ซึ่งอำนาจสึกนั้นที่จึงบัญญัติไว้ในมาตราที่ยี่สิบเก้าของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เจ้าพนักงานสามารถวินิจฉัยให้สึกออกไปได้หรือว่าพระมีปัญหาในด้านใดด้านหนึ่ง ในบางครั้งบางคราวเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดหรือแม้แต่อุปัชฌายะ จะขอควบคุมไม่ให้ แต่เจ้าพนักงานสอบสวนไม่ยอม เขาก็บังคับให้สึกได้ ที่ประเด็นตรงนี้ถ้าเรามองในฐานะของความเป็นพระ หมายความว่าท่านต้องหมดสภาพของความเป็นพระไปต้องเพราะถูกสึกด้วยอำนาจของกฎหมายบ้านเมือง แต่ถ้าเราถามอีกทีหนึ่งว่ากฎหมายบ้านเมืองที่เป็นเหตุให้ท่านต้องสึกไปนั้นเนี่ย มันได้ข้อยุติอะไรอย่างมาท่านผิดปรากฏว่าที่จริงมันก็อยู่ในระดับที่โจทก์ กับเจ้าพนักงานสอบสวนแล้วก็ยังไม่ได้มีสอบพยานอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ แต่ไปตัดสินประหารชีวิตจากเพศของความเป็นพระแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเรามองเทียบกับข้าราชการ ข้าราชการเช่นข้าราชการทหารหรือตำรวจอะไรต่ออะไรก็ตามเป็นข้าราชการเขาจะให้ออกจากราชการไปก่อน แล้วถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยคดีถึงที่สุดแล้วปรากฏว่าท่านเหล่านั้นบริสุทธิ์ก็จะคืนสู่ตำแหน่งเดิมเพิ่งสังเกตนะคืนสู่ตำแหน่งเดิม แต่สำหรับพระซึ่งอยู่ในสภาพเดียวกันเนี่ย เมื่อบังคับให้ท่านสึกออกไปแล้วพอสึกออกไปนี่ก็จบสิ้นกัน สมมติว่าวันหลังศาลพิพากษาวินิจฉัยคดีถึงที่สุดปรากฏว่าท่านไม่ได้ผิดตามข้อกล่าวหาแต่ท่านก็ได้สึกไปแล้วแล้วก็หมดสภาพความเป็นพระไปแล้วถ้าหากว่าจะบวชใหม่ก็คือนับหนึ่งกันใหม่ สถานภาพที่เคยมีสิทธิผลประโยชน์ที่ท่านเคยมีตลอดถึงภารกิจการงานที่ท่านเคยรับผิดชอบท่านก็ไม่มีสิทธิจะรับผิดชอบเพราะว่าท่านเป็นแค่พระนวากาศเท่านั้นเอง ตรงนี้จึงกลายเป็นปัญหาที่น่าศึกษา เพราะคำถามของพระจากอำเภอสังขะที่สุรินทร์ จึงเป็นคำถามที่น่าคิดว่าเมื่อถ้าเรามองภาคสนามแล้วเนี่ย มันเป็นความยุติธรรมหรือเปล่า ในเมื่อข้อกล่าวหาเหล่านั้นเป็นเพียงแต่ข้อกล่าวหาแล้วก็พระก็เป็นเพียงผู้ต้องหา ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรเลยแต่ตัดสินประหารจากความเป็นพระไปแล้ว ซึ่งมันไม่เหมือนกับให้ข้าราชการออกจากราชการไปก่อน หรือแม้แต่ว่า เป็นนักการเมืองให้ ลาออกจากคณะรัฐมนตรีไปก่อนเนี่ย แล้วพอพิสูจน์ทดสอบทีหลังว่าบริสุทธิ์ก็คืนสู่ตำแหน่งเดิมคือคนอื่นก็คืนสู่สภาพเดิมได้หมดแต่พระนั้นคืนไม่ได้ จึงกลายเป็นปัญหาที่คงจะถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป นั้นในกรณีที่เป็น ข้อกล่าวหาในคดีอาญา ถ้าเรามองเทียบเคียงในด้านต่างๆก็คงจะเป็นอย่างที่พระท่านถามมาว่ามีปัญหาที่น่าคิดอยู่หลายประเด็น แต่ลืมว่าในกรณีนี้ กฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นี้ให้อำนาจเขาไว้ แล้วเมื่อเขากล่าวหาในแง่ของ กฎหมายอาญาแผ่นดิน เราในฐานะในฐานะราษฎรเนี่ย ก็ไปขัดขวางไม่ได้ แต่ถ้าเรามองให้ละเอียดโดยนัยยะที่กล่าวแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาที่น่าคิดเหมือนกัน ถ้าถามว่าเป็นผลดีหรือผลเสียแน่นอนมันเป็นผลดีนะมันมันมันเป็นผลเสียด้วยประการทั้งปวงมันไม่มีผลดีหรอก แต่ประเด็นที่เราจะต้องยอมรับก็คือว่าพระก็คือราษฎรนะถ้าท่านทำผิดจริงเนี่ย มันก็ต้องมี การสืบสวนสอบสวนการพิจารณาตัดสินผ่านกระบวนการต่างๆ เพราะตรงนี้ถ้าเราจะมาอยู่ในจุดที่ว่าไปแก้ไขมาตราที่สิบแปดเอ่อยี่สิบเก้าในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เสีย ไม่ถึงก็ให้อำนาจแก่เจ้าพนักงานสอบสวนและจับพระไปสึกโดยยังไม่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยเนี่ยไปตัดสินประหารชีวิตเขาแล้วเนี่ย ก็ไม่อยู่ซะว่ากักบริเวณท่านไว้หรือให้อยู่ในควบคุมดูแล ของเจ้าคณะพระสังฆาธิการต่างๆที่ท่านเป็นผู้ปกครองพระรูปนั้นอยู่ และท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้ประกันว่าไม่หลบหนีอะไรต่ออะไรเนี่ย เว้นไว้แต่มันประจักษ์พยานชัดแจ้งไงนะถ้าชัดแจ้งมันก็ควรจะสึกไป ประเด็นสำคัญเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าในกรณีชัดเจนเนี่ยพระเองท่านก็ไม่กล้ารับไว้นะ แต่ว่าที่ที่คนมีปัญหามีข้อข้องใจก็คือว่าฝ่ายจำเลยเขาปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธด้วยประการทั้งปวงแล้วเราก็ยังลุยไปจนถึงก็จับเขาไปสึกหาลาเพศออกไปเพราะก็กลายเป็นปัญหาในด้านความรู้สึก ที่เราเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนเน้นเรื่องความยุติธรรมความเป็นธรรมความเที่ยงธรรมกันเอาก็จริงมันก็เกิดมีปัญหา เพราะตรงนี้ชื่อว่ายุติธรรมแล้วหรือยัง ทีนี้ผลเสียเนี่ยเราจะเห็นว่า พอเป็นข่าวเนี่ย พระเราเนี่ยส่วนมากจะถูกสังคมตัดสินไปแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกคือสังคมก็เป็นก็อย่างนั้น เวลาพูดถึงความไม่ดีของใครก็ตามเนี่ยทวนว่าเขาจะเชื่อไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมก็ไม่รู้ เพราะว่าสังคมนั้นมีลักษณะคือความคิดของสัตว์โลกเนี่ยมันมีพื้นฐานของความเบียดเบียน มันพร้อมพร้อมจะกระโจนเข้าขย่ำทำลายคนทั้งหลาย ที่ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หรือถูกไล่ล่า เราลองดูถึงสัตว์เดรัจฉานเช่นสมมติว่าหมามันไล่ควัดกันสองตัวแล้วตัวหนึ่งวิ่งหนีเนี่ยฮะพอตัวหนึ่งไล่เนี่ยตัวอื่นก็พลอยไล่ตามไปด้วย นั่นคือธรรมชาติธรรมชาติเป็นอย่างนั้นธรรมชาติของสัตว์โลกก็เป็นก็อย่างนั้น แต่เวลามีการกระทำความดีประพฤติปฏิบัติความดีสร้างสรรค์พัฒนาสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นคนมักจะยอมรับไม่ได้ ไม่ยอมรับเต็มที่ไม่ได้ นอกจากว่าคนนั้นจะเกี่ยวข้องผูกพันอะไรกับตัวเอง หรือว่าตัวเองจะมีส่วนร่วมได้รับผลประโยชน์จากความยิ่งใหญ่ของท่านผู้นั้นก็อาจจะไปได้ง่ายๆแต่คนทั่วไปนั้นจะมีความรู้สึกรับไม่ค่อยได้เพราะอะไรเพราะภายในใจมันมีริษยาอยู่ ต้องการจะได้สิ่งดีงามเหล่านั้นเสียเอง พอคนพอคนอื่นเข้าไปได้ข้าวตัวเองก็ทนไม่ได้ นี่เลยกลายเป็นปัญหา ดังนั้นที่จริงแล้วเนี่ยเวลานี้เราก็พิจารณาเรื่องกฎหมายอะไรกันอยู่บ้างมันก็น่าจะมองในประเด็นนี้ แต่อย่าลืมว่า ทั้งหมดเนี่ยมันมีความเป็นดาบสองคมทั้งมันทั้งนั้นจะต้องมีความ รัดกุมมีความรอบคอบพิจารณากันรอบด้าน หรือถ้าจะหนักไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปแล้วมันจะมีปัญหาเพราะคนในโลกในบ้านในเมืองเรานี่มีมี สายสนกลนายแยะแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยม มายาอะไรอะไรต่างๆสารพัดที่จะแสวงหาประโยชน์จาก ช่องว่างของกฎหมาย แต่จุดอ่อนของกฎหมายตรงนั้น เพราะถ้าถ้าในกรณีนี้ ถ้าเราจะเอาขั้นตอนเต็มที่แม้ประจักษ์พยานหลักฐานชัดเจนแล้วต้องรอขั้นตอนเต็มที่อย่างนี้ตายเลยถั่วก็กว่าถั่วจะสุกงาไหม้กระทะมันไหม้ด้วย เพราะว่าจะมีพวกปากแข็ง พวกหัวดื้อว่ายากพวกหน้าด้าน ที่ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองทำผิดแล้วไม่ยอมรับว่าผิดในสุดก็ต้องผ่านกระบวนการเหล่านี้ แต่ในที่ขณะที่แกอยู่แกก็สร้างปัญหาไปได้เรื่อยๆดังนั้นมันก็ต้องว่ากันเป็นกรณีกรณีไป ถ้าในกรณีที่ประจักษ์พยานหลักฐานชัดเจน ดิ้นไม่หลุดแม้จะปากแข็งยังไงก็ตามนะฮะมันก็ควรจะจับสึกได้ แต่ทีนี้ ถ้าหากว่า พยานหลักฐานไม่ชัดเจนมาเล่นข่าวสร้างไปทางกระแสหนังสือพิมพ์อย่างนี้เป็นอันตราย เพราะอะไรเพราะว่า มันจะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่คนซึ่งไม่หวังหวังดีต่อพระศาสนาจะสร้างข่าวขึ้นมาทำลายพระซึ่งเป็นหลักให้แก่พระศาสนา ตัวนี้เลยกลายเป็นเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังทั้งสองด้านคือเหวี่ยงไปทั้งซ้ายทั้งขวาและจะมีปัญหาทั้งนั้น ความรอบคอบ ความรอบด้านความชัดเจนในแต่ละเรื่องจึงมีความจำเป็น ท่านฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี